อยากผิวใสให้กินผักผลไม้ดังต่อไปนี้ มีผักผลไม้หลายชนิดเลยที่ช่วยบำรุงผิวพรรณมีวิตามินซีเยอะมาก ต้านการเกิดริ้วรอย แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำโดยเฉพาะรอยสิวหลุมสิว แล้วก็ฝ้ากระ แต่สำหรับในเมืองไทยเนี่ยอาจารย์แม่จะยกตัวอย่างมาให้สักห้าชนิดนะคะ ส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะ แต่ถ้าเกิดเรากินส้มเยอะ เราจะได้น้ำตาลเข้าไปด้วยระวังนะคะ น้ำหนักจะเกิน บรอกโคลีบรอกโคลีเป็นผักที่ช่วยบำรุงผิวได้อย่างดีเลย ชะลอการเกิดริ้วรอยด้วย กีวีรู้ไหมกีวีสุดยอดเลย กีวีเนี่ยเขามีโอเมก้าสามด้วย ช่วยต้านความเสื่อมของเซลล์ผิวและสิ่งที่สำคัญนะ ลดการเกิดริ้วรอยองุ่น เรารู้อยู่แล้วว่าองุ่นเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ช่วยให้ผิวขาวใสขึ้น แล้วก็ลดเลือนฝ้ากระได้ด้วย และอีกหนึ่งชนิดนะที่อาจารย์แม่จะแถมให้ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นบิวเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แคนเบอร์รี่ มีวิตามินซีสูง ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ชะลอวัยสำคัญเลย ฝ้า กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนด้วย และเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ ถ้าเรารับประทานผักผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดเนี่ย ผิวเราจะมีออร่า ผิวเราจะเป็นผิวที่เกิดใหม่อยู่ตลอดเวลา และสำคัญนะ ชะลอวัยไร้ฝ้า